สัมภาษณ์หน่อยวันนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
อ๋อกำลัง อ๋อก็ดีครับผมได้ความรู้เยอะดีครับ
ความรู้เรื่องอะไร
ก็โอกาสหลายอย่างครับผม
ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยสิ
ครับผมก็เป็นโอกาสกับเรื่องธุรกิจนะครับ
อือหือ
ครับมองในแง่บวกครับ
นี
อาจารย์บอ่กไว้แล้วว่าถ้ามองในแง่บวก ไปทำธุรกิจได้แน่นอนครับ
ใช่ไหมโอ้โหวันนี้มีพลังมากขึ้นนะคะความคิดบวกๆมีมากขึ้นโอกาสเราก็จะเห็นได้ชัดเจนมากกว่าคนอื่น
ครับ ยัง ครับผม ครับผม ใช่ ครับ ครับเอาไปต่อยอดได้เลยครับถ้าใครไม่พลาดงานนี้ถ้าใครไม่มานะถือว่าไม่
โอ้ พลาดอย่างแรง
พลาดอย่างแรงเลยครับ
โอ้ยโอเคขอให้โชคดีนะคะเขาเถิบมาตรงนี้บ้างดีกว่าเป็นไงบ้างคะวันนี้
อือฮึ
ก็ได้ความรู้เพิ่มเติม
ปกติสัมมนากับ PSI ตลอดอยู่แล้วไหม
ครับตลอดครับ
ครั้งนี้ต่างจากครั้งก่อนๆที่จะต้องแบบว่าเอ้ยเปิดตัวหรือว่าจัดงานแบบยิ่งใหญ่
อ๋อวันนี้ได้ความรู้เพิ่มเติมในการติดตั้งแล้วก็ได้ข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อจะอธิบายให้ลูกค้าได้เข้าใจ
นะคะ แล้วในเรื่องของมุมมองความคิดล่ะคะเพราะส่วนใหญ่คำว่าโอกาสเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมมากกว่าค่ะเราได้มุมไหนไปปรับคิดในมุมของเรา
โอกาสเราได้โอกาสที่มาเราเป็นรุ่นแรกได้ มาอบรมครั้งแรก
อืม
ได้โอกาสตัวนี้แล้วเราได้เปิดตลาดเป็นคนครั้งแรกฮะ
อือฮึ
เป็นโอกาสที่จะไปเปิดก่อนใคร
ค่ะ
ฮะแล้วเราก็เปิดมุมตลาดเราจะได้อธิบายให้ลูกค้าว่ามีตัวนี้ขึ้นมาใหม่
อือฮึ
สินค้าตัวนี้ เป็นยังไงเราอธิบายให้ลูกค้าได้เข้าใจ
ว้าว เป็นยังไงบ้างคะเนี่ยแหลมทองขายดีไหมคะตอนนี้
ขายดีสิครับแหม
โอ้โฮขายดีอยู่แล้วอะร้านนี้
ขายไม่ดีเจ้าของร้านจะอ้วนขนาดนี้เหรอ
<laughs> พิสูจน์ได้วันนี้ค่ะกับหัวข้องานสัมมนาโอกาสเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าทาง PSI ก็มีสินค้าตัวใหม่มาให้โอกาสกับทางเพื่อนช่างนะครับทำให้เพื่อนช่างได้มีโอกาสที่จะมีอะไรมาค้ามาทำมาหากินนะ
ค่ะ อืมๆ
ก็เป็นประโยชน์ครับวันนี้ถือว่า
อืม
เพื่อนช่างก็มีโอกาสได้รับอุปกรณ์ใหม่ๆได้รับความรู้เรื่องอุปกรณ์ใหม่แล้วก็ยังมีสินค้าในงานที่มัน มีราคาถูกด้วย
อือฮึ
ให้เพื่อนช่างได้เปิดตัว
ค่ะ
สินค้า
อะฮะ
ถือว่าโอเคครับ
ค่ะจริงๆนอกจากในเรื่องของสินค้าใหม่แล้วอะค่ะส่วนใหญ่ที่อาจารย์พูดอะจะเป็นเรื่องของแนวความคิดมากกว่าอะค่ะเราคิดเห็นยังไงบ้างอะคะ
อาจารย์มองว่าโอกาสเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ถ้าเกิดว่าใครได้ หรือว่ารู้จักที่จะหยิบมันมาใช้หยิบมัน มาเป็นประโยชน์กับชีวิตเนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นนะครับ
อืม อืม
อาจารย์ก็มุ่งเน้นในเรื่องของ การที่เราจะมีมุมมองกับสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยถ้าเรามองในแง่บวก
ค่ะ อือฮึ
มันจะส่งผลให้เราก็สามารถที่จะไปข้างหน้าได้อย่างตลอด
ค่ะ
ครับ
แล้วคิดเห็นยังไงกับตรงจุดที่ว่าบางคนมองว่าเฮ้ยอากาศเอ๊ยโอกาสเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาใหม่เรื่อยๆมันมาบ่อยๆแต่ในขณะที่บางคนบอกว่าเออไม่มีโอกาสในชีวิตนี้เลยอะค่ะ
มันก็อาจจะมีได้นะครับ คนที่ไม่มีโอกาสในชีวิตคือเขาอาจจะโชคร้ายนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าผมคิดว่าถ้าเรามีโอกาสเข้ามาในชีวิตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโอกาสอะไรก็ตามแต่นะครับ เราควรจะหยิบมัน มาใช้เลยเราควรจะ
อืม
เร่ง ให้โอกาสที่มันมาในชีวิตเนี่ย
อืม
มันสำลิดผลนะครับ
อืม
มันควรจะให้ความสำคัญของมันด้วย เพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่โอกาสจะมาอีกนะครับ
ใช่ๆนี่แล้วก็เป็นครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกช่วงหนึ่งดีๆที่เราสามารถสร้างโอกาสขึ้นได้สำหรับธุรกิจนี้ถูกไหมคะอยากบอกอะไรสำหรับเพื่อนช่างบ้าง
ครับ ก็อยากให้เพื่อนช่างใช้โอกาสในครั้งนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ อุปกรณ์ที่ทาง PSI สร้างให้พวกเรามา ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ไฮเทคทันสมัย ส่วนเรื่องราคาเนี่ย ถ้าเราตั้งใจทำผมคิดว่าชื่อเสียงของ PSI ก็เป็นที่ยอมรับของคนในประเทศอยู่แล้ว ก็น่าจะทำได้ไม่ยากนะครับ ก็ให้เพื่อนช่างสำเร็จทุกๆคนครับ
นะสู้ๆนะคะเพื่อนช่างขอบคุณมากค่ะ